สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องวันดี ชาแนล มื้อนี้ยายวันดี พามาเบิ่งดอกไม้ อยู่หน้าบ้านเด็ก เนี่ย จักดอกอิหยังพี่น้องงามงามแน่ เป็นพวงอยู่ไหม เนี่ยพี่น้องเอ้ย ค่อยสะออนไหม เริ่มเหี่ยวแล้ว พุ่นน่ะ บ่ได้ถอนหญ้า อยู่ในสวนบ่แม่นสวนเจ้าของดอกสวนของเพื่อนบ้าน เฮือนติดกันพี่น้อง แต่เพิ่นบ่อยู่แล้ว เพิ่นไปอยู่กับลูกสาวเพิ่นมันก็เลยบ้านหลังนี้ก็เลยบ่มีคนอยู่ ปกติเราเป็นคนสะอาดแท้เด้ผู้ใหญ่ที่ดูแลสวนนี่เจ้าของนี่ เราเป็นคนตัดหญ้าตัดอิหยังทุกปีเลย แต่ว่าเราเสียแล้วแต่เมียเราก็เลยไปอยู่กับลูกบัดนี้ลูกมาไปอยู่นำเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว ก็เลยบ่มีคนอยู่บ้านเรา งามขนาดพี่น้องนะ สวยงามมาก ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะดูดิ แหน่ปานหอยตากเอาไว้โลด ดอกอันนี้ก็งามขนาดพี่น้อง เนี่ย คล้ายๆดอกอหย่างว่าอย่างนี้เนาะอยู่เมืองไทยนั่นน่ะ มันก้มหน้าลงเด้ งามดีอ่ะ มีหลายสีเด้พี่น้อง มีสีชมพูอันนี้ แล้วก็จะมีสีม่วง สีม่วงอ่อนสีม่วงเข้มสินะ หลายสี งามดีจ้ะงามงามงาม เนี่ยอันนี้ก็สีชมพู ก้มหน้าลงพี่น้องก็เลยเวลาถ่ายก็เลย ต้องได้แบบพยายามก้มตาม เดี๋ยวมันก็ร่วงโรยแล้วก็เลยเฝ้าเก็บภาพไว้จ้า เนี่ยพี่น้อง อันนี้สีม่วงเข้ม งามงาม นี่ มีหลายสี อันนี้สีม่วง หากบ่เข้มปานใด เนี่ย อันนี้สีออก ส้มส้ม ส้มส้มแดงแดง ชมพูชมพู เนี่ยพี่น้อง เนี่ยทางนี้ก็ ดอก ผักหอมต้นหอมข่อยก็กำลังงาม โอ้ยมึงเนี่ย สีม่วงโอ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย ดอกผักหอมต้นหอมจ้า งามงามงามจ้างาม โอ้ยหอมขนาดพี่น้อง ดอกไม้อันนี้ กลิ่นหอม นะ สีม่วงสดใสโอ้ยงาม เนี่ย บานเต็มที่แต่ไอ้ปลายๆนี่ยังบ่ทันได้บานนึงนะ งามจะงามข่อยสะออนข่อยสะออนความงาม ของดอกไม้ชนิดนี้เบิ่งแหน่มีหลายสีหลายพันธุ์นะพี่น้อง ข่อยเห็นแต่ว่าอยู่บ้านข่อยอยู่หลังบ้านนี่มันมีแค่สีม่วงนี่สีเดียว ข่อยเห็นบ้านอื่นเขานะมีสีชมพูอ่อนๆก็มีสีขาวก็มีพี่น้อง ดอกไม้อันนี้ชนิดนี้ โอ้ยงามงามงามจ้ะ อันนี้ดอกแอปเปิ้ล มึงเนี่ยดอกแอปเปิ้ลก็กำลังบานเลยพี่น้อง อยู่หลังบ้าน ปีนี้ต้นนี้ถือว่าดกเพราะว่าปีที่ผ่านๆมาปีกายนี่แหละ ว่าดกไหมพี่น้อง เนี่ย เริ่มบานมาแล้ว ตอนข่อยอยู่เมืองไทยเนาะตอนข่อยเป็นวัยรุ่นนั่นแหละวะบ่ บ่อันได้ไปเที่ยวไสจักเทื่อ เห็นหมากแอปเปิลก็โอ้ยอยากเห็นเด้ต้นมันเป็นจังไดน้อ ดอกมันเป็นจังไดน้อแอปเปิลว่าซั่นข่อยดอกว่า ผู้อื่นเขาก็คือบ่คิดคือข่อยวะ <laughs> บัดมาอยู่พี่โอ้ย เห็นเบิดอีหยังที่บ่เคยเห็นก็ได้พี่น้องเอ้ย คนยุโรปเขาก็ชินแหละเนาะบางบางบ้านเขาแห่งดกเด้อพี่น้องเต็มอยู่ บางครอบครัวบางนั่นน่ะ ดอกมันหวะ เนี่ย ดอกแอปเปิลเขาแห่งหลายหลายเด้แต่สำหรับบ้านยายวันดี เนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าดกแล้วจ้ะ บานเต็มที่แล้วนะเนี่ยเริ่มร่วงหล่นแล้ว โอ้ยพี่น้อง คนละสะออน ถ่ายไปให้ คนแถวเมืองไทยเบิ่ง มึงเนี่ย ทางยุโรปเขาก็บ่ได้อยากเบิ่งคือเฮาอันเฮาดอกเพราะว่าเขาเห็นจนชินแล้วเนาะพี่น้องมึงเนี่ย เนี่ยแหละ ดอกแอปเปิลจ้ามึงนะพี่น้อง บานเต็มที่แล้วจ้า เต็มที่แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวตุ่มๆมันก็ได้ ไอ้ที่ตุ่มๆก็เป็นแบบนี้นะคะ อืม ผู้ใดอยู่ยุโรปกะ บ่เบิ่งก็ได้เด้อค่ะ <laughs> ข่อยถ่ายไปให้คนอยู่เอเชีย ทางบ้านข่อยพุ่นละเบิ่ง เพราะว่าเขาบ่เคยเห็น แถวบ้านข่อยดอกว่า แถวอื่นเพิ่นก็สิเห็นหลายอยู่ล่ะ ข่อยสะออนบ่แม่นหยังดอกเด้อ คิดพ้อเจ้าของตอนยังน้อยบ่เคยเห็นบ่เคยรู้จัก ว่าดอกแอปเปิลมันเป็นจั่งใดซั้นดอก เนี่ยเต็มที่แล้วค่ะ บานเต็มที่แล้ว แบบนี้